ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC ของแม่รักทุกท่านนะคะ ค่ะเมตตาของคุณแม่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ วันนี้มีผ้ามือสองค่ะคุณแม่มีผ้ามือสองนะคะไล่ผ้ามือสองวันนี้ค่ะ ประมาณ 2-3 วันมีครั้งหนึ่งนะคะ 3-4 วันสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันกับผ้าใหม่นะคะ อันนี้ราคา900 บาทนะคะสวยงามมากค่ะผ้าไม่มีตำหนินะคะผ้าคัดเกรดมือสองคัดเกรดค่ะไม่มีตำหนินะคะ ค่ะอยู่ที่ราคา900 บาทค่ะสวยสวยมากค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างนะคะ ค่ะตรงใหญ่ตรงกว้างผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะราคาอยู่ที่ ค่ะ900 บาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอนี่ค่ะผืนใหญ่เต็ม2 เมตรนะคะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ ค่ะอยู่ที่อยู่ที่900 บาทนะคะ ค่ะเป็นหมี่ขั้นค่ะลาย เขาเรียกว่าลายคม5ค่ะหมี่ขั้นลายคม5สวยมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่900 บาทค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะ ผืนไหนไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงที่ถ่ายคลิปคุณแม่นี่ค่ะมันจะแสงเข้าค่ะ ค่ะแสงเข้านะคะ ค่ะเป็นแสงเข้านิดนึงค่ะ มันหามุมยากมากเลยค่ะถ้าช่วงแดดออกเนี่ยค่ะ ค่ะเป็นแสงเข้าค่ะสวยมากนะคะ ค่ะราคา900 บาทนะคะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะไม่มีตำหนินะคะผ้ามือสองค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะราคา900 บาทค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะ900 บาทค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ900 บาทค่ะ ค่ะผืนผ้าเป็นสีเม็ดมะขามนะคะ ค่ะสีเม็ดมะขามค่ะ ค่ะเป็นสีเม็ดมะขามนะคะสวยงามมากค่ะ อันนี้ผืนนี้เป็นผ้าใหม่นะคะ ค่ะงานผ้าใหม่900 บาทนะคะเป็นผ้าใหม่ค่ะแต่2ตะเข็บนะคะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะผ้า แบบว่าทอแบบว่ามันจะหมดผืนสุดท้ายก็เลยได้เอามาเป็นทางน้ำไหลค่ะ เป็นผ้าใหม่นะคะ สวยงามมากค่ะ ผ้าสามตะกอ ผืนใหญ่ผืนกว้างนะคะ เป็น2ตะเข็บนะคะ คุณแม่จะอธิบายให้เข้าใจค่ะ แต่ราคา900บาทเป็นผ้าใหม่นะคะ อันนี้ตะเข็บหนึ่งนะคะ เราจะมาต่อกันค่ะ อันนี้ตะเข็บสองนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ มันก็เพียงแค่ตะเข็บ เราเวลาเรานุ่งเราก็ป้ายพับมาแบบนี้ก็โชว์ลายฝั่งนี้นะคะ อันนี้ค่ะ เป็นทางน้ำไหลค่ะ เป็นผ้าใหม่ค่ะ ค่ะ เป็นป้ายมาฝั่งนี้ค่ะ เราจะโชว์ฝั่งไหนก็ได้ค่ะ เป็นทางน้ำไหลนะคะ เป็นผ้าใหม่นะคะ อันนี้ก็โชว์ด้านนี้ค่ะ อันนี้ก็ ถ้าป้ายมาฝั่งนี้ก็เป็นโชว์ด้านนี้นะคะ อันนี้ค่ะ นี่ก็สวยค่ะ สวยงามมากค่ะ เป็นผ้าใหม่นะคะ ผืนนี้ราคา900บาทนะคะ ค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองค่ะ นี่เป็นงานเก่าเก็บค่ะ เป็นผ้าใหม่นะคะ ค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ เราจะโชว์ด้านไหนก็ได้ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็900บาทค่ะ อันนี้ค่ะ สวยมากค่ะ นี่ค่ะ โชว์ด้านนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ เป็นทอทางน้ำไหลค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่900บาทค่ะ ค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างนะคะ ค่ะ ภาพไม่ชัดเจน ภาพไม่คมชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันแสงเข้าค่ะ มันจะเป็นมัวๆอยู่ค่ะ แสงมันเข้าค่ะ คุณแม่ก็ เหนื่อยเหมือนกันค่ะ เพราะว่าหาที่มุมยากถ้าแดดออกค่ะ ถ้าช่วงบ่ายมาแล้วก็หลบแดดได้ค่ะ มันจะ คุณแม่เดินหามุมอยู่ค่ะ แต่มุมนี้ ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งนะคะ อันนี้ก็ผืนใหญ่ผืนกว้างนะคะ เป็นผ้าใหม่นะคะ แต่2ตะเข็บนะคะ บอกให้ลูกค้าทราบค่ะ อันนี้ราคา900บาทค่ะ ค่ะ ไปตัดชุดแสกชุดเดทก็เหมาะสมนะคะ900บาทค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ค่ะ เต็ม2เม็ดนะคะ แต่เป็นผ้า2ตะเข็บค่ะ ค่ะ ทุกวันนี้ค่ะ ไหมมีค่ามากค่ะ ผ้าไหมจะมีค่า ถึงเป็น2ตะเข็บ3ตะเข็บก็มานุ่งเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ2ตะเข็บก็เป็นผ้าใหม่เหมือนกันนะคะ ผืนนี้อยู่ที่800บาทค่ะ อันนี้800บาทนะคะ อยู่ที่คุณแม่ซื้อมาได้ค่ะ ผืนเก็บเป็นผ้าใหม่นะคะ อันนี้800บาทนะคะ2ตะเข็บนะคะ อันนี้ตะเข็บหนึ่งค่ะ ก็ไม่เป็นไร อันนี้ตะเข็บหนึ่งค่ะ เป็นทอทางน้ำไหลแล้วก็เอามาเย็บใส่กัน อันนี้ด้านหนึ่งนะคะ ค่ะ มันจะเป็น2ด้านค่ะ เป็นแบบทางน้ำไหลค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่800บาทค่ะ ผืนนี้นะคะ ค่ะ800บาทค่ะ อันนี้800 บาทนะคะ ค่ะนี่ค่ะ นี่ก็ตะเข็บหนึ่งนะคะ ด้านนี้นะคะ หมายเลข10นะคะ800 บาทนะคะ ผืนนี้เป็นผ้าใหม่นะคะ ค่ะ ผ้าใหม่ยังไม่ได้ใช้งานค่ะ แต่ผ้าใหม่คุณแม่ก็เอามาให้ช่างเขาเย็บไอมาช่างเอามาให้ลูกหลานผ่านการซักรีดทุกอย่างนะคะ ค่ะสวยนะคะ สวยมากค่ะ เป็นผ้าใหม่นะคะ800 บาทค่ะ อันนี้นะคะ คุณแม่ยกโชว์ให้ดูค่ะ ค่ะ800 บาทค่ะ ผืนนี้ค่ะ800 บาทนะคะ โทรทักบอกคุณแม่ค่ะ ชอบรหัสไหนก็โทรทักบอกค่ะ ค่ะสวยนะคะ800 บาทค่ะ เงิน800 บาทก็สวยได้นะคะ เป็นเนื้อไหมงานไหมนะคะ อันนี้800 บาทค่ะ หมายเลข10 800 บาทค่ะ ผืนนี้เป็นผ้าใหม่นะคะ ค่ะนี่ก็เป็นผ้าใหม่ค่ะ คุณแม่อย่าหาซื้อแบบพวกนี้แหละค่ะ มันจะได้ราคาย่อมเยา อันนี้ค่ะหางกระรอกลุยซีมค่ะ ขึ้นสีม่วงคลับสีนะคะ สวยนะคะ ถ้ามองเห็นสีมันไม่ค่อยนี่ค่ะ มันจะเป็นไหมเส้นเล็กเส้นใหญ่ค่ะ ค่ะไหมเส้นเล็กเส้นใหญ่นะคะ สลับลายกันค่ะ เพราะว่ามันเป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ ราคาอยู่ที่ ค่ะ900 บาทนะคะ งานผ้าใหม่นะคะ หางกระรอกลุยซีมค่ะ ไม่ใช่ผ้ามือสองนะคะอันนี้เก่าเก็บโบราณเป็นผ้าใหม่นะคะ ผ้าใหม่งานผ้าใหม่นะคะ อันนี้หางกระรอกลุยซีมค่ะ สวยมากค่ะ เงาเงามากค่ะ อันนี้900 บาทค่ะ ค่ะ900 บาทนะคะ เป็นหางกระรอกลุยซีมค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หางกระรอกลุยซีมเป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ สวยออกโทนขับสีม่วงๆค่ะ สวยมากเลยค่ะ เอาไปตัดเสื้อตัดกางเกงหรือไปนุ่งเลยก็ได้ค่ะ สวยนะคุณแม่ไม่ได้เอาไว้นุ่งค่ะผืนนี้ตัดชุดเดรส ตัดกางเกงขาตรงก็สวยนะคะ เป็นผ้าใหม่นะคะ900 บาท คุณแม่ขายแบบขายถูกนะ ซื้อมา800ขาย900แม่รักค่ะ แม่รักคนเป็นคนขายของถูกค่ะ อันนี้หางกระรอกลุยซีมค่ะ เป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนสวยมากค่ะ มันจะขับขึ้นกับสีม่วงนะคะ มันเป็นไหมเหมือนไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ ไหมเส้นเล็กเส้นใหญ่ค่ะ ผืนนี้หางกระรอกลุยซีมเป็นงานผ้าใหม่นะคะ ค่ะไหมเก่าเก็บโบราณค่ะ ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ เป็นผ้าเก่าเก็บโบราณค่ะ900 บาท ผืนนี้ก็ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ ยังไม่ได้เย็บถุงเลยค่ะ นี่ก็สวยค่ะ ผืนนี้ก็สวยยังไม่ได้ใช้งาน ยังไม่ได้เย็บถุง900 บาทค่ะ อันนี้ก็ผ้าใหม่นะคะ แต่ว่าเป็นงาน ผ้าลายโฮนค่ะ ออกโทนสีแบบทึบๆนะคะ900 บาทค่ะ ผ้ายังไม่ได้เย็บถุงนะคะพวกยังไม่ได้เย็บถุงเนี่ยเป็นงานผ้าใหม่นะคะสวยมากค่ะเนื้อผ้านิ่มมากค่ะ เพราะว่าคุณแม่ผ่านการซักรีดเรียบร้อยค่ะจ้างลูกจ้างหลานซักช่วยซักนะคะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งค่ะคนไหนอยากได้โบนะคะคุณแม่ลืมอธิบายไปค่ะโบดำเนี่ยค่ะอันละ20 บาทนะคะ ค่ะโบเนี่ยค่ะ20 บาทค่ะมีเยอะนะคะ นี่ค่ะมีเยอะมากค่ะ เพราะว่าใส่ไปกับเพราะว่าระลึกถึงแม่หลวงนะคะโบดำ20 บาทนะคะคนไหนอยาก จะบอกว่าเอาใส่ไปกับ ผ้าไหมเนี่ยก็ ทักได้นะคะ ค่ะมีเยอะค่ะคุณแม่มีเยอะนะคะมีเข็มกลัดเป็นเข็มกลัดโบเหมือนคุณแม่กลัดเสื้อนี่แหละค่ะ20 บาทค่ะท่านจะเอาใส่ไปกับ ผ้าถุงก็ได้เวลาทักผ้าถุงมานะคะผ้าไหมมาค่ะ อันนี้ก็900 บาทนะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางแม่บวรลักษณ์ผ้าไหม มือสองเจ้าเก่าต้นตำรับผ้าไหมมือสองนะคะ ไม่มีตำหนินะคะพวกผ้าไหมมือสองเก่าเก็บโบราณนี่ค่ะเป็นเก่าเก็บโบราณค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่900 บาทค่ะ ค่ะงาน900 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ900 บาทค่ะ ค่ะ900 บาทนะคะอันนี้ออกโทนสีแบบ ทึบๆหน่อยนะคะเป็นผ้าโฮนนะคะ ค่ะเป็นงานผ้าใหม่นะคะยังไม่ได้ใช้งานค่ะ ค่ะเดี๋ยวภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ใหม่สวยมากเลยค่ะผืนนี้ใหม่นะคะ แต่ปกติผ้าพวกนี้เขาจะขายอยู่ที่ 2,500 นะคะ ลายพวกนี้ค่ะผ้าบ้านนี้จะเป็นผ้าสวยนะคะลายสวยด้วยค่ะมันเป็นบางหมู่บ้านนะคะ คุณแม่ขาย 1,300 ค่ะ แต่เป็นผ้าใหม่นะ ยังไม่ได้ใช้งานเลยค่ะ 1,300 ค่ะสวยงามมากเลยค่ะลายโฮนเปราะค่ะเขาเรียกว่าลายโฮนเปราะเป็นลายผู้ชายค่ะ ค่ะสวยมากค่ะผ้าใหม่ผืนใหญ่ผืนกว้างนะคะ 1,300 ค่ะ เป็นผ้าใหม่นะคะ ค่ะปกติเขาขาย 2,500 นะผ้ารุ่นนี้ค่ะมันเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะแต่คนเรามันขาดปัจจัยค่ะ ค่ะปัจจัยมันมีอยู่บ้านผืนเดียวแบบนี้มีคนไปเดินซื้อแบบเหมือนแม่รักแบบนี้ก็ เขาก็เอามาขายค่ะบางทีก็ไม่ค้าค่าซื้อผืนเดียวนี้เขาก็ไม่ค่อยซื้อเขาจะซื้อแบบเป็น4 ผืน5 ผืนนะคะ แกมีผืนเดียวว่าเอาไว้นุ่งค่ะก็เลยมันจำเป็นคือปัจจัยก็เลยเอามาขายให้แม่รักค่ะ 1,300 นะคะแม่รักซื้อมา 1,200 ขาย 1,300 ค่ะ ค่ะเป็นลายผู้ชายลายหุ่นป๊อสวยมากค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนด้วยค่ะ งานไหมบ้านพุ่งยืนก็จะขาย 2,500 ค่ะขายหน้ากี่นะคะอันนี้อยู่ที่ 1,300 ค่ะ ค่ะ 1,300 บาทนะคะ ลายหุ่นเปราะลายผู้ชายค่ะ ภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,300 บาทค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ส่งภาพนิ่งนะคะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนค่ะ คุณแม่จะไม่ได้แยกค่ะ มันไม่ค่อยเยอะค่ะ ผ้าจะแบบปนปกติถ้าผ้าเยอะคุณแม่จะแยกคลิป800คลิป700ค่ะ อันนี้อยู่ที่800 บาทนะคะ หมายเลข4สีฟ้าใสค่ะ ค่ะผ้าคัดเกรดค่ะ ไม่มีตำหนินะคะ เป็นมือสองค่ะผืนนี้มือสองนะคะ ลายดอกแก้วใหญ่ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ภาพไม่ชัดเจน ภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ เพราะว่า กล้องของคุณแม่ก็เหมือนคนนั่นแหละ คนก็แก่กล้องก็เก่าไปเรื่อยค่ะ ค่ะสนใจนะคะโบ20 บาทนะคะ อยากได้ไปกับเสื้อค่ะ เพราะว่าเราถึงแม่หลวงพันปีของเราค่ะ ค่ะไว้อะไรให้ท่านนะคะ ค่ะกัดโบสีดำเลยค่ะ ค่ะโบสีดำ20 บาทนะคะ ค่ะ20 บาทค่ะ คนไหนสนใจคุณแม่ก็จะส่งให้ไปกับผ้านะคะ เหมือนคุณแม่กัดเสื้อนี่แหละค่ะ20 บาทค่ะ มีเยอะมากค่ะ เอาเยอะก็ได้ค่ะ ค่ะ20 บาทท่านจะไปขายต่อก็ได้ค่ะ ไปขาย25 บาท ค่ะนี่ค่ะสวยค่ะ800 บาทนะคะผืนนี้นะคะ800 บาทค่ะ ค่ะมันอยู่ในคลิปเดียวกันค่ะ คุณแม่ผ้าไม่ค่อยเยอะค่ะ ช่วงนี้ หายากหน่อยค่ะ ช่วงนี้ค่ะผ้าหายากนะคะ ผ้าไหมมือสองเลยค่ะ เข้าไปไม่ถูกบ้านนะคะวันละผืนก็ไม่ได้ค่ะ มันต้อง ค่ะเราต้องไปหาตรงที่ กลุ่มทอผ้าไหมค่ะ กลุ่มทอผ้าไหมบางกลุ่มก็ ไม่ได้นุ่งสักผืนค่ะ มีแต่ขายอย่างเดียวค่ะ เขาบอกว่าคุณแม่ยังมีผ้านุ่ง ผ้าไหมนุ่ง แต่พวกหนูทำไม่มีผ้านุ่งค่ะ มีแต่ขายหมด ไม่ไว้นุ่งค่ะ ขายอย่างเดียว ขายส่งตลาดค่ะ อันนี้ก็สวยมากเลยค่ะ โอ้ยผ้าผืนนี้ทำไมสวย 1,000 บาทนะคะ ผ้าผืนนี้นะคะ สวยมาก มีแต่ลายแบบลายผู้ชาย ลายหุ่นโป้ลายสวยค่ะ 1,000 บาทนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ ผ้าพวกนี้ค่ะ ผ้าบ้านนี้สวยมากเลยค่ะ มันเป็นบางหมู่บ้านค่ะ ค่ะผืนนี้สวยนะคะ 1,100นะคะ ค่ะ เป็นงานยังไม่ได้นุ่งนะคะ ผ้า1,100นี่สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ เป็นงาน เกนุ่งครั้งเดียวงานบวชหลาน ปกติ 2,500 นุ่งครั้งเดียวก็คุณแม่ก็เอามาขายคุณแม่ค่ะ คุณแม่ขาย 1,100นะคะ คุณแม่ซื้อมา900 บาท คุณแม่จะหาซื้อผ้าแบบนี้แหละค่ะ สวยมากเลยค่ะ เนื้องานสวยมากนิ่มมากค่ะ อันนี้ 1,100นะคะ คุณแม่จะไว้ใส่เลยว่าผ้าผืนนี้
แข็งแกเรียมาเลยบัดนี้ยกขาขึ้นมา
ถ้าไม่มีคนทักคุณแม่เอาไว้ใส่เองผ้าผืนนี้สวยมากเลย สวยมากเลยแล้วก็ราคา 1,100นี้ก็สวยมากเลยค่ะ
หัวแม่บักยางงาม เนี่ยของผู้ใด
มันนิ่มค่ะ เป็นงานเกรด A นะคะ
มันก็ใจจุดบักยางงาม
ค่ะนิ่มมากค่ะ เป็นผ้าสองอันนี้ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอค่ะ โอ้ยมีแต่ผ้าสวยๆเลยค่ะ
คุณได้ปงได้อูมาด้วย
ผ้าบ้านนี้ค่ะ อันนี้1,100 2,000ค่ะ เดี๋ยวถ้าคุณแม่มาเดี๋ยวบอกราคาด้วยนะคะเผื่อคุณแม่จำความจำไม่ค่อยดีค่ะ
เก่าเฮียง
อันนี้ก็ผ้าใหม่นะคะ
มันที่นม แข็งไปแข็งแรงเลยขี้เข่าเลย
เป็นงานผ้าใหม่ค่ะ ผืนนี้งานผ้าใหม่นะคะ ค่ะพรมค่ะเขาเรียกว่าพรมค่ะงานเก่างานโบราณนะคะ
ขี้เข่าเลย เกียร์แดดละ
ค่ะผ้าลายพรมค่ะ สีเขียวขี้ม้าค่ะเป็นผ้าใหม่นะคะ
เกียร์แดดละ เนาะ
อันนี้900 บาทค่ะ
ยิ้ม เดี๋ยวกูต้องยางมาเฮียง
ตรงไหนที่ซื้อมาแบบคุณแม่แบบซื้อมาแบบย่อมเยาคุณแม่ก็ปล่อยย่อมเยานะคะ
นี่ดูมันยางมานี่ มามามา
900 บาทค่ะ
มามากูอุ้มสูบมา
ค่ะ เป็น ผ้าลายพรมค่ะ
ไปนั่ง
สีเขียวขี้ม้าค่ะ เป็นงานใหม่นะคะ เก่าเก็บโบราณค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ผ้า
มาแล้วเขาของมา
เก่ากับใหม่อยู่ในกันนะคะ คุณแม่จะทำคลิปเดียวกันค่ะ
เจ้าวะ
อย่างนี้เขาเรียกว่า
แล้วบอกตัวปอน
ลายค่ะ ลายพรมค่ะ
แล้วบอกตัวปอน
ค่ะเป็นสีเขียวขี้ม้านะคะ งานใหม่นะคะ เป็นของเก่าของโบราณแท้ค่ะ นี่แหละของเก่าของโบราณแท้ค่ะ
เป็นไงเป็นยังคนละ
เอาไปตัดเสื้อคลุมก็สวยค่ะ
ไปละ
มันเต็ม2 เมตรตัดเสื้อได้นะคะ
พูนพูน
ตัดเสื้อคลุมตัดชุด ตัดกางเกงก็สวยค่ะ อันนี้ก็อยู่ที่ของใหม่นะคะ
ยำเด่นอยู่นี่แหละนี่แหละ
อันนี้ก็ 900 บาทค่ะ
นะไป ลุงเห็นยังล่ะ ไม่ถึงครับ
นี่มีแต่สวยๆเลยผ้าบ้านนี้คุณแม่ได้มาไม่เยอะค่ะทำจาก
นี่แล้วลุงเห็นยังล่ะ นี่เด้อ
ช่วงนี้เขาเก็บเกี่ยวข้าวค่ะเขาไม่ค่อยอยู่บ้านค่ะคุณแม่จะไปหาผ้ายากอยู่นะคะ
ไป แม่เด่นอยู่นั่นแหละ แม่แม่เลย
อันนี้ก็สวยค่ะ เนื้องานหนามากเลยค่ะ900 บาทนะคะ สวยงามมากค่ะ เนื้องานหนาค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ มันเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ไม่มีตำหนินะคะ มันเป็นผ้าคัดเกรดค่ะ ค่ะ ตรงไหนที่มีตำหนิ ตรงไหนที่มันเล็ดลอดสายตาของคุณแม่ไปมีรอยขูดเขียนคุณแม่กราบขออภัยด้วยนะคะ อันนี้ก็900 บาท เนื้องานหนามากเลยค่ะ มันมีน้ำหนัก มันเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่900 บาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ราคาอยู่ที่900 บาทนะคะ สวยงามมากค่ะ เป็นผ้าสามตะกอเนื้องานสวยนะคะ ค่ะ มีน้ำหนักมากค่ะ
ข้าเล่นข้าเลาะ
ค่ะงานมีน้ำหนักนะคะ
ข้าเลาะ
เป็นผ้ามือสองพวกนี้จะมีน้ำหนักนุ่งแค่ครั้งสองครั้งค่ะ
ข้าเลาะไปเล่นบุญเด้อ ตาเขาในตาเด้อ เขาตาหมาเด้อ ตาเขาในปูอ่ะพี่
เอาหมวกออกให้หลานด้วย หมวก
หา ผมปูมาเด้อไป
อันนี้ก็สวยนะคะ อันนี้800 บาทสวยมากเลยค่ะมันเป็นแต่ลายผู้ชายลายหุ่นเปราะลายพวกนี้เป็นลายตลาดนะคะ อันนี้ก็800 บาทนะคะสวยโดดเด่นดูดีค่ะ แต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะคะซื้อผ้ามือสองไม่ได้ซื้อบ้านเดียวนะคะ บ้านหนึ่งราคาหนึ่งบ้านหนึ่งราคาหนึ่งนะคะ
แล้ว
อุ๊ยทำไมสวยจังเลย มีแต่ผืนสวยๆมาผ่านการซักรีดแล้วสวยงามมากเลยค่ะ ค่ะผ้าสวยมากเลยค่ะ800 บาทนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ อันนี้อยู่ที่800 บาทนะคะ ค่ะมีแต่ลายโฮนเปราะลายผู้ชายสวยมากเลยค่ะ เนื้องานสวยค่ะเนื้อผ้าละเอียดค่ะบ้านนี้เป็นขึ้นชื่อของตำบลนะคะเป็นทอผ้าไหมได้อันดับหนึ่งเกรดหนึ่งนะคะ ค่ะเขาจะวางหมี่ตัวไหมมัดหมี่เขาจะวางตัวได้สวยค่ะสวยมากเลยค่ะ ค่ะนี่ราคาอยู่ที่800 บาทนะคะ ต่อกันเลยค่ะขออภัยด้วยค่ะ คุณแม่ต่อด้วยค่ะ ค่ะผืนนี้ก็เป็นลายหมี่ขั้นนะคะ ค่ะสวยมากค่ะเป็นลายหมี่ขั้นผืนนี้อยู่ที่700 บาทนะคะ ค่ะหมี่ขั้นพื้นผ้าเป็นสีเม็ดมะขามค่ะ700 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ700 บาทเป็นผ้าไม่มีตำหนินะคะ อันนี้700 บาทนะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ700 บาทเป็นสีเม็ดมะขามค่ะ ค่ะออกโทนสีเม็ดมะขามนะคะ
จักไว้อีกเดือนนึงนี่นะ อีก2 เดือนนี่
ค่ะผ้ามือสองนี่สวยค่ะเวลาไปตัดชุดแสกชุดเดทก็สวยค่ะไปตัดกางเกงก็งามนะคะ
ไปตลาด ต้องไปตลาดก็ แก่
เสียงเบาๆลดเสียงด้วยลดเสียงด้วยฝั่งนู้นลดเสียงด้วย
ตลาดน้ำได้แล้วอุ้มผ้าตลาดได้แล้ว
ขออภัยด้วยนะคะที่พูดออกจะออกไปเพราะว่าบอกให้
อีก2 เดือนอุ้มผ้าตลาดได้แล้วเอาไปน้ำย่ายบ่ต้องแล่นไปเว้ยกับร้านหน่อยแล้วว่า
ทางฝ่ายหนึ่งลดเสียง เนย ไปบอก ลดเสียงไปบอกลดเสียง
ลูกไผ่สามคน
เป็นม่วนเสียงตรงไหนหน่อยนึง
เสียงเข้า
ลูกไผ่สามคนก็จะหนึ่งเลย
ลดเสียงด้วย เพราะว่าคุณแม่ถ่ายคลิปไม่มีห้องถ่ายนะคะเพราะว่าคุณแม่จะเอาเสียงส่วนมากเสียงแบบธรรมชาติเลยค่ะ
เรื่องกินเขาน้ำเมียเลย น้ำเมียเลย
ค่ะเสียงเข้าค่ะ
ไม่ได้ใส่
อันนี้อยู่ที่700 บาทนะคะผืนนี้นะคะ
ไปยังม้วนแล้วหมอตัวนั้นเด้อให้หมา
บอกคนหนึ่งยังคนหนึ่งเสียงเอ้ยเวลาถ่ายคลิปแม่เคยบอกแล้วว่าเบาๆเสียงทุกคน ค่ะนี่ก็สวยค่ะนี่ก็700 บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเป็นผ้าเพียงแต่ผ้าสวยๆค่ะอันนี้700 บาทนะคะตามที่คุณแม่ซื้อมาอยู่ที่ ค่ะเราจะขายตามลำดับที่เราซื้อมานะคะ อันนี้700 บาทก็ลายสวยค่ะผ้าไม่มีตำหนินะคะ ค่ะ ค่ะมือสองค่ะเจ้าเก่าต้นตำรับมือสองค่ะเอาไปตัดชุดแสกชุดเดฟค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่700 บาทค่ะ ค่ะลายโฮนปลอนะคะ700 บาทค่ะ แต่ว่าเนื้องานสวยมากเลยค่ะ เนื้อผ้าหนาค่ะ หนานิ่มแน่นนะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองค่ะ
ให้เขากล่องไปเลย